สิแกงหน่อไม้พี่น้อง นี่ เฮาทุบก่อนเนาะ มันจะค่อยสิเข้ากันกับน้ำแกง มีฟักทอง มีผักหวาน ชะอม แล้วก็เห็ดพี่น้องนี่ เห็ดก็สิเป็นเห็ดไอ้นี่เนาะ นี่เป็นเห็ดขวดนี่ พริก เฮาตำพริกกับไอ้ข้าวเบือเนาะ กับหอมแดง ยานางเฮาก็สิเป็นน้ำยานางกระป๋องพี่น้องนี่ เฮาก็จะไปแกงกันพี่น้อง แกงหน่อไม้ ใส่ฟักทอง ใส่หน่อไม้พี่น้อง น้ำยานาง น้ำยานางกระป๋อง แล้วก็เห็ด เฮาล้างสะอาดแล้วเนาะ แล้วก็พริกแกง หม้อเดือดแล้วเฮาก็สิ แม่น้องเอาปลาดุกใส่นำเด้อพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดสิมักเนาะ แกงแต่หน่อไม้มันก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย เฮาต้องใส่เนื้อสัตว์ไปนำ เนื้อปลา ใส่ไว้นี่ มันเดือดเนาะ แกงมั่วซั่วได้อย่างนี้ก็ใส่ไปโลดพี่น้อง <laughs> ใส่ปลาดุกด้วย แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใส่ปลาดุก ใส่ผักหวาน ชะอม ฟักทอง แซ่บพี่น้อง แล้วก็ปล่อยให้หม้อมันเดือดกันเนาะ เพราะว่าเพิ่งเอาปลาลง ย่านมันคาวพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง กดอกๆ เลย ปรุงเครื่องพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าลงไป มีใส่ส่ำนี้ก่อน ย่านมันเค็มเนาะ เพราะว่าบ่รู้ว่าน้ำยานางเขาเจ้าใส่เกลือบ่ น้ำปลาไปหน่อยนึง เค็มแล้วก็แก้บ่ได้พี่น้อง เฮาก็สิปรุงจังซี่ก่อนเนาะ มันก็แซ่บบ่พี่น้อง อ้วกอ้วกอ้วกเลย พอดีเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าใส่หลายเกินไปนั่นก็เค็มกินบ่ได้เลย ก็สิใส่ผักหวานลงไป ชะอมก็ลงเป็นต้นคือกันพี่น้อง มันอึดมันอยากใส่มันจั่งซี้แหละ แก่ๆ เก้อๆ กินเนาะ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อวดตัวเลย คนหลายปลาก็เลยสิแตกหมดโลด โอ้ พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเด้อจ้า กินนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ กินนำกันเด้อจ้า แกงหน่อไม้ ฮ้อนๆ เลย อวดตัวเลย สวัสดีพี่น้อง มาเด้อจ้า กินข้าวกับแกงหน่อไม้ แซ่บๆ นำกันนี่ ฮ้อนๆ นี่ โอ้ เบิ่งว่า ฮ้อนแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ฮ้อนอีหลี มันฮ้อนข้าวเบือนี่มันกินบ่ได้เลยพี่น้อง มันลวกปาก ชะอม ผักหวาน แซ่บๆ เนาะ ไปร้านจีนมาเมื่อวาน ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย หน่อไม้เฮาทุบก่อนเนาะ กะซั้นมันบ่เข้าพริกเข้าเกลือ แซ่บแซ่บ ฮ้อนเด้พี่น้องกินบ่ถนัด เสียดายบ่มีผักอีตู่ใส่ ใส่แต่ชะอม แกงใส่ผักอีตู่แซ่บเนาะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน หน่อไม้ซื้อในร้านจีน เขาเจ้าเอาแหนงหน่อไม้เอามาขาย จะฮ้อนบ่ฮ้อนนะพี่น้องเอ้ย แกงแล้วใหม่ๆ เนาะ ไอทวนๆ เลย ว้า ทั้งเผ็ดนำกับปานนั้น กินมือเด้อพี่น้องเอ้ย แค่นี้นะพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีค่ะ สิไปกินต่อพี่น้อง เผ็ด